กนธรจัดเป็นผู้ชายเจ้าชู้ เขาใช้ชีวิตตามสไตล์หนุ่มนักเรียนนอก ที่ออกไปสังสรรค์ทุกครั้งเมื่อมีโอกาส จนวันหนึ่ง เขาพลาดท่าทำผู้หญิงคนหนึ่งท้อง เธอพยายามเรียกร้องความรับผิดชอบจากเขา แต่สิ่งที่เขาหยิบยื่นให้เธอคือ เงินสำหรับการนำเด็กคนนี้ออก เวลาผ่านไป จนกนธรโตขึ้นและได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย เขารู้สึกผิดต่อเธอและเด็กในท้องมาก จึงตามหาสองแม่ลูกด้วยความหวังว่าเธอจะเก็บเด็กคนนี้ไว้ แล้วก็พบว่าเธอไม่ได้เอาเด็กออกจริงๆ แต่เด็กอยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขารับลูกมาดูแล ให้ความรัก ความอบอุ่น เท่าที่พ่อคนหนึ่งจะทำได้ แม่ของลูกกลับมา เขากลัวว่าเธอจะมาพรากลูกออกไป แต่กลับได้รู้ความจริงว่า เธอจำเป็นต้องทิ้งลูกเพราะความลำบาก เงินที่เขาให้หมดไปตอนที่คลอดลูก จึงไม่มีเงินพอจะเลี้ยงดู ทั้งสองคุยกันและตัดสินใจบอกลูกว่า พวกเขาคือพ่อแม่ที่แท้จริง และยินดีที่จะชดเชยทุกเวลาที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน